เปิดประวัติปอ ปิฏกสุขสวัสดิ์สามีอุ๊งอิ๊งแพทองธาร นายกคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย ปิฎกสุขสวัสดิ์มีชื่อเล่นว่าปอ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี พื้นเพเป็นคนอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หลังจากที่จบการศึกษา คุณปอเคยทำงานเป็นนักบิน ก่อนจะผันตัวมาทำธุรกิจ ในฐานะรองประธานเจ้าหน้าที่ด้านการลงทุน บริษัทเลนดีเวล็อปเมนต์จำกัด และกรรมการมูลนิธิไทยคม ก่อนจะผันตัวมาช่วยงานการเมืองคุณอุ๊งอิ๊ง ในฐานะคู่คิดและกำลังใจชั้นดี ซึ่งเราจะเห็นหนุ่มมาดเข้มรายนี้ยืนเคียงข้างภรรยาในทุกภารกิจการเมืองเลยนั่นเองครับ สำหรับเส้นทางความรักของคุณปอ ปิฏกกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ทั้งคู่รู้จักกันผ่านการแนะนำของเพื่อนๆ จากการเรียนโปรแกรมพิเศษโปรแกรมหนึ่ง โดยหลังจากรู้จักกันได้ประมาณ สอง ปี ก็ได้เปิดตัวคบหาดูใจกันได้ประมาณปีกว่าๆ จนกระทั่งความรักของทั้งคู่นั้นสุกงอม คุณปอ ปิฏกก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอคุณอุ๊งอิ๊งแต่งงานในที่สุด โดยทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันสองคน คือน้องทิทาน ลูกสาวคนโต และน้องทาสิน ลูกชายคนเล็ก ที่คลอดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี่เองล่ะครับ